ภาพบรรยากาศวิถีพุทธ พระสงฆ์ออกบิณฑบาตโปรดญาติโยมเป็นแบบนี้เป็นประจำนะคะและญาติโยมนะคะ ก็ออกมายืนรอที่หน้าบ้านนะคะบางบ้านก็นั่งเป็นกลุ่มนะคะเพื่อที่จะรอสร้างกุศลนะคะกุศลยามเช้าไม่ว่าจะกุศลเพื่อสร้างทานอุทิศ กุศลเพื่อความเป็นมงคลของตัวเองโดยใช้บุญนำทางใช้ธรรมนำทาง หรือเป็นกุศลใหญ่นั่นคือการได้ดูแลพระรัตนตรัยตามเหตุซึ่งหน้านะคะเป็นบุญใหญ่นะบุญใหญ่มากเลยนะคะสำหรับใครที่ไม่สงสัยในพระรัตนตรัยแล้วก็นำคำสอนของพระศาสดามาปฏิบัติจนเกิดการเห็นจริงบางสิ่งบางอย่างจะทราบดีว่าการที่สร้างกุศลโดยดูแลองค์พระรัตนตรัยนั้นมีกุศลยิ่งใหญ่เพียงใดและนี่เป็นภาพบรรยากาศนะคะของวิถีพุทธนะคะ วัดใดนะหรือว่าชุมชนใดหรือบ้านใดนะคะที่มีพระสงฆ์ออกมาบิณฑบาตหน้าบ้านแบบนี้นะคะขอให้ ระลึกไว้เลยว่า ผู้นั้นโชคดีแล้วนะคะที่มีโอกาสได้สร้างกุศลใหญ่ที่อยู่หน้าบ้านหรือบางบ้านไม่มีพระสงฆ์ออกมานะก็สามารถที่จะหาโอกาสนะอาจจะต้องเคลื่อนตัวออกมาหาโอกาสที่จะใส่บาตรยามเช้าค่ะสาธุค่ะ